กลับเข้าสู่รายการสถานีประชาชนค่ะท่านผู้ชมคะในช่วงนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันเป็นเรื่องที่คนในสังคมให้ความสนใจกันมากก็คือเรื่องของการใช้ภาษาไทยและวันนี้นะคะ 29 กรกฎาคมก็เป็นวันภาษาไทยแห่งชาติด้วยค่ะสองท่านนะคะที่เกียรติร่วมพูดคุยในช่วงนี้ท่านแรกค่ะซ้ายมือดิฉันนะคะท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ยาดาอารัมพีนะคะเป็นนักเขียนอิสระเป็นผู้จัดรายการวิทยุและก็ผู้จัดรายการโทรทัศน์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม
ค่ะท่านที่สองนะคะเป็นผู้ดำเนินรายการนะคะของไทย PBS ของเราแล้วก็เป็นบรรณาธิการข่าวอาเซียนแล้วก็รายการที่นี่ไทย PBS ด้วยนะคะคุณณัฐฐาโกมลวาทินค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดีทั้งสองท่านเลยนะคะค่ะก็คงจะต้องถามอาจารย์ยาดาก่อนเป็นอันดับแรกนะเพราะว่าหลายคนพอพูดถึงเรื่องของภาษาไทยก็อยากจะถามอาจารย์นะคะว่าสถานการณ์การใช้ภาษาไทยเราในสังคมทุกวันนี้เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
สั้นๆค่ะ
สั้นๆ
แย่
แย่เลยเหรอคะ
ค่ะ
ทำไมจึงใช้คำว่าแย่คะอาจารย์ดูจากอะไรเป็นตัวประกอบคะอาจารย์เป็นองค์ประกอบ
ทั้งการเขียนการพูดมันผิดเพี้ยนไปหมดนะคะเดี๋ยวนี้นะคะ
ค่ะ
จากที่ควรจะเป็นนะคะอย่างการออกเสียงเนี่ยชัดเจนมากเลยจะติดทั้งการพูดแล้วก็ติดไปถึงการร้องด้วย เดี๋ยวนี้คนจะชอบพูดให้มีกลิ่นอายของฝรั่งนะคะภาษาของภาษาอังกฤษเข้าไปเช่นจอจานชอชิงชอช้างเนี่ยนะคะ จึงมันก็จะมีเสียงจึงชีวิต นะเวลาเขาพูดเนี่ยชีวิตฉันและจะติดเข้าไปในร้องในการร้องเพลงด้วยนะคะเพราะว่าเคยไปตัดสินประกวดร้องเพลงเนี่ยต้องตัดออกเพราะว่าร้องไม่ชัดร้องมีลักษณะเสียงภาษาไทยเสียงภาษาต่างประเทศปนเข้าไปด้วยหรือบางครั้งเนี่ยเสียงสอเนี่ย
ค่ะ ภาษาต่างประเทศ ค่ะ
จะดังมากภาษาไทยเราไม่ดังขนาดนี้นะคะอย่างเสือเราก็พูดไม่ใช่เสือ
อ๋อ อ๋อเสือก็เสือ
ไม่ใช่เสือเสือก็เสือไม่ใช่เสือนะคะหรือรอเรือเนี่ยจะมีหลายคนที่ออกเสียงบางคนไม่มีรอเรือเลย
ค่ะ ค่ะ
บางคนก็มีมากเกินไปรอเรือโรงเรียนรวดเร็วถ้ากระดก ปลายลิ้นขนาดนี้เนี่ยมันจะเป็นรอแขกแล้วค่ะไม่ใช่รอไทย นะคะมันก็จะมากไปนะคะ
อืมค่ะ ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องพอดีพอดีพอดีกระดกปลายลิ้นนิดหน่อยนะคะโรงเรียนรวดเร็วไม่ใช่โรงเรียนรวดเร็วเรียบร้อยคือตั้งอกตั้งใจมากเอาเป็นธรรมชาติและพอดีพอดีค่ะ
ค่ะ พอประมาณก็พอใช่ไหมคะอาจารย์ ค่ะดีแล้วค่ะดิฉันจะได้ใช้ถูกนะคะไม่น้อยไปแล้วก็ไม่มากเกินไป
นะคะ ค่ะและอีกอันหนึ่งนะคะที่นึกออกอย่างเช่นทอทหารทอธงเนี่ยนะคะเวลาเขาพูดที่
นะคะ ค่ะ มีพูดผิดด้วยเหรอคะทอทหารทอธง
มันไม่ใช่ผิดแต่เสียงมันเปลี่ยนไปที่
อ๋อ ที่
ที่เขาจะพูดเขาไม่พูดว่าที่พูดว่าที่เขาเอาลิ้นเข้าไปแตะฟันข้างบนเนี่ยเพื่อออกมาเป็นที่นะคะ
อ๋อ โอ้จะทำคล้ายๆเสียงภาษาอังกฤษ
เทียบเทียม หาเทียบเทียมพูดอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มันจะมีหลายๆอย่างที่แปลกๆที่เราฟังแล้วต้องเรียกว่าอาจจะแก่แล้วมั้งคะพอฟังแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันขัดหูหรือมันไม่ใช่ภาษาที่ควรเป็นแต่จริงๆต้องเรียนท่านผู้ชมแล้วก็คุณ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งสองด้วยนะคะว่า ภาษานี่มันมีการเปลี่ยนแปลงเสมอแม้แต่ระดับเสียงที่พวกเราพูดกันทุกวันนี้ก็ไม่เหมือนรุ่นคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่านะคะมันจะมีเสียงสูงเสียงต่ำมากกว่ารุ่นก่อนๆรุ่นก่อนๆท่านจะพูดนิ่งๆกว่านี้นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แล้ว เดี๋ยวนี้เด็กๆจะชอบพูดปลายหางเสียงกระดกขึ้น
เป็นยังไงครับปลายหางเสียงกระดกขึ้น
สูงขึ้น หมายถึงประโยคของเขาเนี่ยปลายประโยคเขาจะเหมือนเป็นคำถามเสียงมันจะสูงขึ้นนิดนึง เป็นคำถามขึ้นมา
ฉันรู้สึกสบายดีอะไร
มันไม่ใช่
<laughs> เดี๋ยวกำลังนึกอยู่ว่าเอ๊ะเราไม่ใช่วัยรุ่นเราก็ยังใช้ไม่ค่อยแต่ว่าเขาจะไม่พูดปกติ
ฮะ เขาจะไม่พูดปกติค่ะเขาจะไม่มีลักษณะปกติของเขาแล้วเคยถามหลานนะคะลูกเพื่อนเนี่ยว่าเอ๊ะอยู่ที่บ้านก็พูดชัดเจนดีแล้วทำไมพอไปอยู่โรงเรียนทำไม
ค่ะ ค่ะ
เวลาเจอเพื่อนต้องพูดอีกอย่างเขาบอกว่าถ้าเขาไม่พูดแบบเพื่อนเขาก็เข้ากับเพื่อนไม่ได้
อ๋อเดี๋ยวเชย
ใช่
รับแซบนะคะหลายคนจะบอกรับแซบนี่ก็เป็นอีกคำหนึ่งป้กติเราต้องรับทราบใช่ไหม
เข้าไม่ได ใช่ค่ะ
วัยรุ่นก็เป็นรับแซบ
ค่ะ
นะคะแต่ว่าในกรณีนี้นะคะต้องให้อาจารย์ยาดาบอกเลยว่าแล้วภาษาไทยที่เราคุยกันเราห่วงกันว่ามันจะพูดไม่ถูกต้องเนี่ยมันมีความสำคัญขนาดไหนคะถ้าพูดไม่ถูกต้องไปเรื่อยๆมันจะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์คะ
คือภาษาเนี่ยคือความเป็นชาตินะคะ
อืม
คนที่มีภาษาของชาติที่มีภาษาของตัวเองเนี่ยก็เรียกว่ามีวัฒนธรรมที่เป็นของเราเองไม่ต้องไปหยิบยืม
ค่ะ
ภาษาของชาวบ้านเขาใช้อย่างหลายๆประเทศที่เรารู้จักเนี่ยใช้ภาษาอังกฤษไม่ใช่ภาษาของตัวเองเพราะอาจจะเคยเป็นอาณานิคมหรือเป็นอะไรมาแต่ของเราไม่เคยเป็น ไม่เคยเป็นเอกไม่เคยเป็นทาสของใครไม่เป็นเอกราชมาโดยตลอดนะคะไม่เป็นอาณานิคมใครเรามีภาษาไทยซึ่งเราแสดงถึงความเป็นเอกราชแสดงถึงความเป็นไทยมันหลายๆอย่างนะไอ้ภาษาไทยที่ว่าเนี่ยอย่างเช่นง่ายๆสำนวนหัวกระไดบ้านไม่แห้งเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เคยได้ยินใช่ไหมคะ
เคยได้ยินแต่ไม่เคยเจอนะฮะ
หัวกระไดบ้านไม่แห้งเดี๋ยวนี้ มันภาษาเนี่ยสำนวนเนี่ยมันมาจากสภาพสังคมในสมัยก่อน
<laughs> ค่ะ อืม
สมัยก่อนเนี่ยคนเขาจะมีบ้านไทยเนี่ยจะเป็นบ้านทรงสูงนะคะแล้วมีใต้ถุนสูงเป็นบ้านเรือนไทยแล้วก็คนไทยแต่ก่อนไม่ใส่ถุงไม่ใส่รองเท้าเขาเดินย่ำกันมาเนี่ยนะคะตลอดพอจะถึงบ้านใครจะขึ้นบ้านใครเนี่ยเขาจะมีตุ่มให้เอาน้ำล้างเท้านะคะเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อบ้านไหนเนี่ยลูกสาวสวย
ค่ะ ค่ะ อ่า ล้างเท้าอ๋อค่ะ ค่ะ
มีคนมาหาไม่ขาดเนี่ยไอ้น้ำที่ล้างเท้าเนี่ยคนก็เหยียบขึ้นกระไดไป
น้ำหมดเร็วพื้นเปียก
มันก็ไม่แห้งสักทีหัวกระไดมันก็จะเปียกอยู่เรื่อยๆนี่แสดงว่ามีคนไปมาหาสู่ไม่ขาด
<laughs> อ๋อ มีที่มาของแต่ละสุภาษิตอืม
มีที่มาแต่ ถ้าเป็นสำนวนแต่เดี๋ยวนี้ก็อาจจะไม่ได้ใช้กันแล้วเพราะสภาพบ้านเมือง
ค่ะ ค่ะ
ต่างๆมันก็เปลี่ยนไปบ้านก็ไม่ได้ใช้ทรงนี้แล้ว
ค่ะ
นะคะแล้วก็ลักษณะภาษามันก็เปลี่ยนไปแต่นี่คือที่มา
นั่นแสดงว่า ค่ะภาษานี่จะเป็นตัวที่บอกกล่าวถึงประวัติศาสตร์ความเป็นมาความเป็นเอกลักษณ์ของเราตั้งแต่อดีตจนถึง ปัจจุบันและรวมไปถึงอนาคตด้วยคราวนี้ต้องถามในส่วนของทางคุณณัฐฐาบ้างต้องเรียนท่านผู้ชมทุกๆท่านนะว่าคุณณัฐฐานี่ไปใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกเรียนปริญญาเอกนี่หลายปีนะคะแต่หลายคนก็จะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมกลับมาเมืองไทยมาเป็นผู้ประกาศข่าว
ใช่
ไม่เห็นผสมสำเนียงฝรั่งในการพูดในการนำเสนอเลยคะเพราะอะไรคะ
อาจจะไปเพราะตอนอายุมากแล้วนะคะ ไม่ได้ไปตั้งแต่ตอนที่เด็กๆนะคะ
ค่ะ
ก็ส่วนหนึ่งเพราะว่าอ่านหนังสือภาษาไทยอย่างต่อเนื่องด้วยก็ไปห้องสมุดที่ประเทศอังกฤษก็จะมีหนังสือภาษาไทยให้อ่านนะคะ แต่ว่าตั้งแต่ก่อนไปก็คือทำงานเป็นผู้ประกาศอยู่ที่สถานีโทรทัศน์ ITV ก่อนที่จะไป ส่วนหนึ่งก็ชอบตรงนี้ด้วย แล้วก็ไปทำงานเป็นผู้ประกาศของ BBC ภาษาไทย BBC World Service แผนกภาษาไทยนะคะ ก็ได้ใช้ภาษาไทยอย่างสม่ำเสมอนะคะอาจารย์และคุณอนุมา ก็คือก็จะได้ฝึกทักษะในเรื่องของการแปล
ค่ะ
การใช้ภาษาไทย การพูดเป็นภาษาไทย แล้วก็พูดเป็นภาษาอังกฤษภายในเวลาเดียวกัน ก็จะต้องฝึกทั้งสองภาษานะคะ พูดง่ายๆ เพราะฉะนั้นภาษาไทยก็ยังต้องคงไว้นะคะ ให้ได้มาตรฐาน แต่ว่าจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาในเรื่องของการแปลเนี่ยก็ต้องพยายามรู้ให้ถ่องแท้รู้ให้แตกทั้งสองภาษานะคะ
นั่นแสดงว่าถ้าเกิดใครอยากจะใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องให้เหมาะสมเนี่ยจะต้องมีการฝึกใช้ให้ถูกเป็นประจำต่อเนื่องใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ เพราะว่าภาษานี่มันเป็นเรื่องของการสั่งสมนะคะ เราจะดูได้จากตัวอย่างของคุณณัฐฐาที่พูดเมื่อกี้เนี่ยนะคะ คือเขามีพื้นฐานภาษาไทยที่ดีแล้วมั่นคงพอสมควรแล้วถึงไปต่อเป็นภาษาอื่นใช่ไหมคะคราวนี้อย่างเด็กถ้าเผื่อว่าไปในช่วงที่ภาษาก็ยังไม่มั่นภาษาไทยก็ยังไม่เก่งนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยังไม่รู้ยังไงแล้วก็ไปเรียนภาษาอีกภาษาหนึ่งเป็นภาษาต่างประเทศเนี่ยนะคะภาษาอังกฤษเนี่ยบางทีมันโอกาสที่มันจะดีทั้งสองภาษาเนี่ยยากเพราะฉะนั้นต้องให้รู้ทั้งสองภาษา แต่ว่าจะรู้ได้นี่มันต้องเริ่มตั้งแต่เด็กนะคุณอนุมาเพราะว่าเป็นภาษาเป็นเรื่องของการสั่งสมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มาตั้งแต่เด็ก อย่างเช่น เวลาเราพูดแต่ก่อนเนี่ยเราพูดไม่ชัดเนี่ยคุณปู่คุณย่าจะแก้ให้เราพ่อแม่หรือครูบาอาจารย์
ค่ะ
แม้แต่ครูวิชาอื่นไม่ได้สอนภาษาไทยก็จะแก้ว่าเราพูดผิดพูดถูก
ใช่ค่ะ ค่ะ
มันมีการปรับแก้อย่างเงี้ยมาตั้งแต่เล็กนะคะมันก็จะ
แสดงว่าถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่ฟังลูกพูดแล้วรู้ว่าลูกพูดไม่ถูกต้องทัก
ใช่ค่ะต้องทักต้องเตือน
ต้องเตือนอย่าปล่อยให้ตามอัธยาศัยเพราะคิดว่าพูดกันในบ้านพูดแค่หมู่ญาติพี่น้อง
ค่ะ ไม่เป็นไรอย่างนั้นมันจะเป็นความเคยชินไปไงชินแบบผิดๆแล้วก็ติดแบบผิดๆไปด้วยเลย
อนุโลมไป อ๋อ เหรอคะอาจารย์คะมีหลายคนก็ถามมานะคะว่าอย่างในห้องเรียนเด็กทุกวันนี้เนี่ยการเรียนจะไม่เหมือนสมัยดิฉันสมัยเหมือนพี่ณฐานะที่จะต้องมีกอเอ๋ยกอกาแบบผสมคำ
นะคะ อันนั้นเรารุ่นเดียวกันเรารุ่นเดียวกันนะรุ่นเดียวกันยังมีค่ะยังมี
<laughs> เหรอคะ ดีค่ะนะเราก็ภาษาเดียวกันแต่เด็กทุกวันนี้เขาไม่ได้เรียนคล้ายกับวิธีของเราอะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มีผลไหมผู้ปกครองบางท่านก็ห่วงว่านี่แหละหรือเปล่าทำให้เด็กไม่ค่อยมีคำศัพท์อยู่ในคลังของเขาเยอะเขามีการฝึกเกี่ยวไหมคะต้องให้ผู้เชี่ยวชาญสอน
ใช่ค่ะ เกี่ยวเลยค่ะเกี่ยวโดยตรงเลยนะคะเพราะว่าการเรียนภาษาไทยสมัยปัจจุบันเนี่ยจะให้ความสำคัญกับภาษาไทยน้อย ฟังพูดอ่านเขียนเนี่ยจริงๆมันต้องได้ครบทุกอย่างต้องฟังชัดเจนนะคะพูดก็ต้องพูดออกมาชัดเจนแล้วก็อ่านต้องอ่านออกเสียงชัดเจนพออ่านชัดมันก็จะพูดชัดแล้วก็จะเขียนถูกมันจะเป็นวงจรต่อกันไปแต่คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มีการฝึกฝนอะไรตรงนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวนี้ ชั่วโมงภาษาไทยเนี่ยจะเป็นเหมือนกับนิดเดียวอ่ะเขาให้ชั่วโมงในการเรียนนิดเดียวแล้วก็ การอ่านออกเสียงก็ไม่มีแล้วการท่องอาขยานก็ไม่มีแล้วการอ่านออกเสียงเนี่ยมันทำให้
อ้าวค่ะ
พูดออกมาได้ชัดเจนครูก็ได้แก้ไขให้มันจะสืบเนื่องไปถึงการพูดด้วยอ่านออกเสียงคืออ่านให้ชาวบ้านฟังให้คนอื่นฟังเข้าใจไม่ใช่ตัวเองเข้าใจคนเดียวจะรู้ว่าจะทำเสียงยังไงเสียง
ค่ะ
เบาไปไหมเสียงดังไปไหมจะต้องเน้นตรงไหนอะไรยังไงครูจะคอยแก้ให้หรือคนอื่นที่เขาฟังเขาจะมีสีหน้าแบบสมมติถ้าเผื่อเราอ่านเสียงงงงงเป็นแมงหวี่ป่วยอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็คนฟังมันก็จะมีหน้าตาแบบไม่สนใจมันพูดอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
งงง <laughs> อ๋อแสดงว่าอาจารย์ยาดาอยากเรียกร้องวิธีการสอนภาษาไทยสมัย่ก่อนอย่างเช่นการท่องกับขยานการอ่านออกเสียง
ใช ถูก
ให้กลับมาใช้ในยุคนี้จะช่วยได้ใช่ไหมอาจารย์วิชานี้
ช่วยได้ค่ะแล้วมันช่วยหลายอย่างด้วยนะคะอย่างเช่นเนี่ยคนที่สอนแบบสมัยใหม่เนี่ยนะคะเขาจะบอกว่านักการสอนแบบสมัยเขาบอกว่าจะสอนให้เด็กคิดแต่ถามว่าถ้าเกิดเด็กไม่มีอะไรในหัวเลยจะคิดยังไงสิ่งที่จะทำให้เด็กมีอะไรในหัวก็คือเด็กจะต้องอ่านหนังสือหรือฟัง
ค่ะ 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 อืม
สิ่งที่มีประโยชน์นะคะหนังสือที่ดีฟังที่มันจะได้ศัพท์เพิ่มขึ้นพอมีศัพท์เพิ่มขึ้นมีเนื้อหาอยู่ในหัวมันก็คิดได้
ใช่ ค่ะ ถูกต้องเห็นด้วยนะถ้าไม่มีฐานข้อมูลการตกผลึกความคิดก็ยากคราวนี้ในส่วนของคุณณัฐฐานะหลายคนอาจจะบอกว่าคุณณัฐฐาใช้ในการเป็นพิธีกรเนี่ยแน่นอนละต้องถูกต้องเป๊ะเป็นตัวอย่างของคนในสังคมแต่ถ้าเกิดในชีวิตประจำวันไม่ได้เป็นผู้ประกาศข่าวไม่ได้เป็นพิธีกรรายการโทรทัศน์อย่างเราเนี่ยนะ ถ้าจะถามว่าวิธีการที่จะใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องเนี่ยเราควรจะใช้สักแค่ไหนอย่างไรหรือมีวิธีฝึกวิธีสื่อสารออกมายังไงดีคะ
จริงๆก็ต้องใช้พยายามใช้พูดเป็นลักษณะการพูดในชีวิตประจำวันด้วยนะคะไม่ใช่ว่าออกทีวีแล้วก็พยายามพูดให้ช้าๆชัดๆแต่ว่าในชีวิตประจำวันแล้วพูดเร็วๆรัวๆพูดไม่เป็นประโยคหรือว่าพูดแล้วคลุมเครือไปหมดตรงนั้นก็ไม่ได้คือต้องทำให้เป็นลักษณะนิสัยของตัวเองไปเลยว่าพูดในชีวิตประจำวันถึงแม้จะพูดกับเพื่อนพูดกับพ่อแม่ก็พยายามพูดให้ชัดพูดให้เป็นประโยคเหมือนกับที่อาจารย์บอกว่าก็ต้องฝึกมาจากพื้นฐานในการฝึก
ค่ะ
ใช้เยอะๆใช้ในชีวิตประจำวันมากๆเราก็จะมีความมั่นใจพอต้องมาใช้จริงๆหน้าจอนะคะทำให้เป็นนิสัยไปเลยแต่ว่าอาจจะไม่ต้อง เป๊ะหรือว่าต้อง คล้ายๆกับชัดมากจนรู้สึกว่าไม่เป็นทางการหรือว่าเป็นทางการ
ไม่เป็นธรรมชาติ
ไม่เป็นธรรมชาติ
ไม่เป็นธรรมชาติมากเกินไป
ฟังอย่างนี้แล้วพอนึกภาพออกเลยที่คุณณัฐฐาบอกดิฉันนึกถึงสมัยเด็กคุณพ่อคุณแม่ดิฉันเหมือนกันนะเวลาพูดแล้วพูดเบาๆอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ติดต่อกันคุณพ่อคุณแม่จะบอกเป็นแมงงองแงงหรือเป็นคน
ค่ะ
<laughs> คือผู้ใหญ่มีหน้าที่ที่จะต้องคอยเตือนเด็กๆด้วยนะคะอาจารย์ยาดาคะณวันนี้เนี่ยอาจารย์คิดว่าใครน่าจะมีส่วนช่วยนะในการจัดระเบียบเอาเราใช้คำว่าจัดระเบียบน่าจะได้ทันสมัย ภาษาไทยในสังคมไทยเราดีคะอาจารย์คะ
คือ จริงๆแล้วเนี่ยต้องเป็นนโยบายลงมาเลยนะคะ
จากรัฐบาลจากคสช.เลย
เป็นนโยบายจากผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองของเราเนี่ยนะคะถ้าผู้หลักผู้ใหญ่เห็นความสำคัญของภาษาไทยนะคะต้องการให้เด็กพูดชัดเขียนชัดอ่านชัดเราจะต้องดึงการสอนแบบเก่าๆกลับมาลองดูตัวท่านเองทำไมท่านพูดชัดลูกหลานท่านพูดไม่ชัดเรียนมันคนละอย่างนะคะเรียนแต่ก่อนเนี่ยลายมือก็สวยเขียนไทยเราต้องหัดเขียนไทยคัดไทยใช่ไหมคะฟังตามคำบอกเราได้ฟังเวลาเราเขียนไทย
อ่า ค่ะ อ่าใช่ค่ะ
นะคะเราได้ฟังได้ฝึกการฟังหรือเวลาที่เราอ่านออกเสียงเนี่ยเราก็ได้ฝึกความมั่นใจของเราเองด้วยในการที่อ่านออกเสียงต่อหน้าคนอื่นชัดเจนถูกต้องไหมอะไรยังไงนะคะเหล่านี้เนี่ยมันต้องดึงกลับเข้ามาแม้แต่เขียนเรียงความหรือย่อความเด็กเดี๋ยวนี้เนี่ยย่อจับประเด็นไม่เป็นนะคะอย่างคุณณัฐาเนี่ยเขาเป็นส่วนผสมระหว่างของเก่ากับของใหม่การศึกษาแบบเก่ากับการศึกษาแบบใหม่เขาสามารถจะจับประเด็นได้แต่เด็กทั่วไปเดี๋ยวนี้ยากฟังอะไรแล้วถามว่าเขาพูดอะไรจับไม่ได้ไปเป็นเลขาเขา
ค่ะ
สรุปไม่ได้ว่านายพูดว่าอะไรอันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ
อืมค่ะ
เนี่ยมันมีผลมันต้องเรียนมาว่าย่อความ
ค่ะ
ควรจะต้องเรียนเรียงความควรจะต้องหัดเขียนเพราะเด็กเดี๋ยวนี้เขียนเรียงรายงานไม่เป็นนะคะแล้วเขาจะใช้แบบชนิดว่าตัดแปะความที่มีคอมพิวเตอร์มีอะไรให้ค้นเขาก็ดึงจากตรงนั้นมาแปะตรงนี้ทีแปะตรงนั้นที
ค่ะ เข้าใจอืม เอาสะดวกเอาง่ายอืม
แล้วก็ส่งให้เราดูนะคะพอส่งให้เราดูแล้วก็ เราก็บางทีเราก็เอ๊ะมันภาษามันไม่เสมอกันน่ะ
ค่ะค่ะ
ไม่รู้จักเกลาไม่รู้จักอะไรแล้วเหมาว่าเป็นเขียนเป็นของตัวเองหมดแล้วบางคนร้ายไปกว่านั้นนะคะ นี่ที่ฉันฟังที่สมเด็จพระเทพรัตน์ท่านทรง ผู้บรรยายอยู่ครั้งหนึ่งท่านบอกว่าเนี่ยต้องเรียกลูกศิษย์มาลูกศิษย์เขาอ้างถึงว่ามีหน้า20อยู่ด้วย ท่านก็เรียกมาพูดบอกว่ารายงานนี้มีไม่ถึงหน้า20
<laughs>
ก็คือไปลอกมาซะจนลืมไปนะคะอย่างนั้น
อ๋ออันนี้เป็นมุกแต่มีความสำคัญเลยฉะนั้น
นะคะ ค่ะ
ถ้าใจอาจารย์ยาดาก็คืออยากให้เป็นนโยบายลงมาแล้วถ้าคุณณัฐฐาล่ะคะจัดระเบียบภาษาไทยในสังคมเรายังไงดีคะ
ก็ต้องพยายามเรียนรู้ค่ะเด็กๆเองก็ต้องให้ความใส่ใจเรียนอ่านมากๆนะคะพยายามขวนขวายหาความรู้ด้วยตัวเองเพราะว่าวิชาภาษาไทยทุกวันนี้ก็อาจจะเป็นวิชาที่อยู่ในหลักสูตรการเรียนวันละสัปดาห์ละ1หรือว่า2ชั่วโมงนะคะไม่พอหรอกเพราะว่าเด็กๆเองก็ต้องพยายามที่จะเพิ่มพูนอาจจะไม่ต้องพยายามไม่ต้องเป็นหลักสูตรที่บังคับมากเกินไปเพราะว่าถ้ายิ่งบังคับเด็กอาจจะรู้สึกว่าไม่อยากเรียนถูกบังคับแต่จะทำยังไงที่จะเรียนรู้จากสื่อรอบๆตัวพยายามอ่านมากขึ้น Facebook ก็เห็นตัวอย่างอีกแบบหนึ่งของการใช้แบบพลิกแพลงแต่ว่าอาจจะใช้แต่ก็รู้ถึงจะเอามาใช้ก็ให้รู้ว่าไม่ใช่หลักภาษาไทยที่ถูกต้อง
ใช้ให้เหมาะสมกับสถานการณ์นะคะ
อาจจะแบบใช้อย่างที่อาจารย์บอกก็คือรู้สึกว่าอยากจะเข้ากลุ่มกับเพื่อนแซวกับเพื่อนเล่นกับเพื่อนอันนั้นก็ให้รู้ว่าเป็นการใช้แบบพลิกแพลง
ค่ะ
คือยังไงพยายามให้รู้หลักให้แม่นมากที่สุดแล้วก็เอานำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ
เห็นด้วย
แต่จะรู้หลักอย่างนี้ได้เนี่ยต้องมีคนแนะนะคะชี้แนะให้รู้
ต้องมีคนที่รู้จริงนะคะอาจารย์
แล้วก็ครูที่ควรจะชี้แนะให้เด็กรู้เนี่ยต้องเป็นครูที่ มุ่งที่จะสอนทางภาษาไทยจริงๆไม่ใช่เรียนสอนอะไรไม่ได้แล้วส่งมาสอนภาษาไทยจะเป็นอย่างนั้นนะคะแล้วก่อนเนี้ย
ต้องเปลี่ยนใหม่อันนี้ต้องเปลี่ยนใหม่ค่ะ
ต้องเปลี่ยนใหม่นะคะจะต้องเปลี่ยนใหม่แล้วก็จะทำให้ภาษาเนี่ยพัฒนามากขึ้นและอย่างหนึ่งเนี่ยเราต้องทำให้เห็นว่าคนเรียนภาษาไทยหรือใช้ภาษาไทยไม่เชยอย่างอาจจะเอาตัวอย่างของคุณณัฐาหรือคนอื่นๆก็ได้ที่ว่าพอเรียนภาษาไทยแล้วไม่จำเป็นต้องเป็นครูอ่ะอาจจะไปเป็นนักพากย์ไปเป็นพิธีกรไปเป็นนักเขียนไปเป็นอะไรได้หมดเลย
เห็นด้วยค่ะ ค่ะ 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 โอ้ใครใช้ภาษาไทยได้นี่เป็นอะไรที่
นักร้องอีกนะคะ
ทุกอาชีพนะที่จะมีคุณภาพนะเพราะว่าใช้ภาษาได้เห็นบอกว่าตอนนี้ทางอาจารย์เองโดยราชบัณฑิตยสถานก็มีรายการพิเศษที่ไทย
ค่ะ ค่ะ
PBS ของเราด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะพรุ่งนี้ก็
ก็คือ
เขากำหนดให้พูดเกี่ยวกับถ่ายทำไปแล้วนะคะเกี่ยวกับการภาษาไทยกับสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าพระองค์ท่านนั้น มีพระปรีชาสามารถทางด้านภาษาไทยอย่างไรบ้าง
ค่ะ
พรุ่งนี้ก็ทางก่อนข่าวเที่ยงอะค่ะที่ทางช่องนี้ค่ะ
ไปติดตามได้ช่องไทย PBS ของเรานะคะ
ค่ะ ช่องนี้ค่ะ
แล้วก็วันนี้นะคะต้องเรียนท่านผู้ชมทุกท่านว่าอาจารย์ยาดาก็มีหนังสือนะคะโอ้โหเห็นแล้วอยากได้แต่ต้องบอกเลยนะขอมอบให้เฉพาะสถาบันการศึกษานะคะ5แห่งด้วยกันเพราะเรามี5เล่มนะคะเป็นพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานนะคะพ.ศ. 2554นะคะเล่มทองอย่างสวยเลยนะคะง่ายๆค่ะเพียงท่านผู้ชมนะคะที่เป็นสถาบันการศึกษานะคะส่ง SMS เข้ามานะคะว่ามีวิธีการที่จะช่วยกันอนุรักษ์ภาษาไทยของเราอย่างไรนะคะให้ถูกต้องให้ใช้กันอย่างเหมาะสมนะคะแล้วก็ส่วนผู้โชคดีรอรุ้นกันนะแล้วเดี๋ยวทางรายการจะส่งนะคะพจนานุกรมฉบับนี้ไปให้ความจริงเรื่องภาษาไทยนะคะท่านผู้ชมถ้าคุยกันนะเป็นวันนะเพราะมีหลายแง่มุมจริงๆแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดวันนี้ที่พูดคุยกันก็เป็นการจุดประกายให้ทุกคนย้อนกลับมาคิดว่าเราจะช่วยกันยังไงได้บ้างนะคะ
จะขอเสริมนิดหนึ่งได้ไหมคะ
เชิญค่ะ
ว่าวันภาษาไทยแห่งชาติเนี่ยนะคะเกิดมาเนี่ยนะคะก็เพราะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั่นเองนะคะ
ค่ะ
วันที่ 29 กรกฎาคม 2505 เนี่ยนะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นเนี่ยได้ทรงพระกรุณาเสด็จพระราชดำเนินทรงเป็นองค์ประธานมีรูปในหนังสือเล่มนี้นะคะ
ค่ะ
เป็นองค์ประธานที่เป็นองค์ประธานที่ตรงนี้ค่ะเป็นองค์ประธานที่ชุมนุมภาษาไทยคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเมื่อ 2505 นะคะทรง อภิปรายนะคะร่วมด้วยเกี่ยวกับปัญหาการใช้คำไทยและทรงยกตัวอย่างมากมายเกี่ยวกับความเป็นห่วงภาษาไทยทรงชี้เห็นว่าภาษาเนี่ยเป็นเรื่องของการแสดงความคิดทางหนึ่งและก็ต้องมีสิ่ง เป็นภาษาที่แสดงถึงสิ่งที่สวยงามเช่นวรรณคดีด้วยคือไม่ใช่แค่ความคิดเท่านั้นแล้วก็ทรงยกตัวอย่างว่าภาษาไทยนั้นควรจะบริสุทธิ์ในด้านการออกเสียงทรงยกตัวอย่างที่ชัดเจนมากเช่นเดี๋ยวนี้ในสมัย
ค่ะ
2505 เนี่ยคนพูดคำว่ามหาวิทยาลัยเป็นหมาวิทยาลัยพระองค์ท่านบอกว่าเป็นวิทยาลัยหมาอย่างนี้อันตรายยอมไม่ได้นะคะ
ค่ะค่ะ ดีแล้วนะคะตรงนี้เราก็ช่วยกันนะคะพูดให้ถูกต้องไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยหรือว่าคำไหนๆก็ตามนะคะคุณณัฐฐาฝากอะไรสั้นๆถึงท่านผู้ชมหน่อยด้วยไหมคะเชิญค่ะ
ค่ะก็ต้องพยายามที่จะติดตามรับรู้ข่าวสารที่เกิดขึ้นนะคะสำหรับการใช้ภาษาไทยพยายามตระหนักให้ดีนะคะว่าเป็นวัฒนธรรมที่ทรงคุณค่ามากสำหรับมนุษย์เพราะว่าเป็นเครื่องมือในการสื่อสารที่มนุษย์เท่านั้นนะคะที่จะใช้ได้ภาษาไทยต้องหวงแหนนะคะและก็รักษาให้มีคุณค่ามากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับคนไทยนะคะ64 ล้านคนที่ต้องดูแลเป็นมรดกตกทอดกันต่อไปค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะรักษามรดกไทยของเราไว้นะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณสองท่านอย่างยิ่งค่ะขอบพระคุณค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะนอกเหนือจากเรื่องความสำคัญภาษาไทยแล้วนะคะเราก็มีความสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่อยากให้ทุกคนนึกถึงนะคะก็คือเรื่องของวันแม่แห่งชาติค่ะสถานีมีดีมาบอกวันนี้นะคะเดี๋ยวน้องวันวิสาทินวัฒน์จะพาท่านผู้ชมค่ะพาคุณแม่ทั้งครอบครัวเลยนะคะสิงหาพาแม่เที่ยวนะคะโดยมีการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับการรถไฟแห่งประเทศไทยจะพาท่านผู้ชมนะคะไปสัมผัสประวัติศาสตร์นะคะแล้วก็ได้ท่องเที่ยวด้วยนะช่วงหน้าค่ะ